บาร์ก็ได้กระโดดนี่ค่ะ เก่งมาก นี่คือกอง作業員休憩所ที่พักของงานก่อสร้างนะครับ ชั้นล่างก็มีแอลกอฮอล์แล้วก็ล้างมือไมโครเวฟตู้เย็น มีครบนะครับ เดี๋ยวจะพาไปให้ที่ออฟฟิศช่างสนนะครับ ที่นี่ก็ใครๆเคยมาเที่ยวกับครอบครัวมีนกจากต่างประเทศด้วยครับฮักโจ ออฟฟิศนี้เข้ามาแล้วต้องใช้แอลกอฮอล์ด้วยมีล้างมือด้วยนะครับ มีพิงต้าแล้วก็มีโต๊ะทำงาน แค่นี้ค่ะ ที่นี้ทำครัวจากที่ ว่าเกี่ยวมี ต้องสั้นๆด้วยนะที่นี่ท่วมมากอ่ะ อ๋อ現場オフィスอยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็ทำมาก็โอ้โหคุยมาด้วยกับครอบครัวนะครับ มีนกเยอะ โอ้โห อยากจะให้ขนมปังนะครับอันเนี้ยขนมปังที่ฟรี ทำบุญด้วยค่ะ <laughs> โอ้โห นกจะเยอะมาก โอ้โห โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยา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  โอ้โห ยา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 มาดิมาดิมาดิ นกจะเยอะมากนะครับไป ไป เฮ้ย โอ้มา มาดิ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  よし、どう。よし、来い。来い、どうぞ。
นกเยอะๆเอ่อเรียกว่า北浦 lake นะครับ นี่ครับที่ อ่า lake ที่ใหญ่ ใหญ่มากที่สุดในอิบารากินะครับ มีนกเยอะจริงๆครับ มาเกียฮายาฮังอะที่น้อง โอเคแนะนำให้ทำงานนิดหน่อยนะครับอันนี้ คลิปนานๆละปีละอาจจะครั้งเดียวหรือเปล่านะครับอืม ไม่ไม่ค่อยได้ค่ะ ทำงานด้วย แล้วก็คลิปด้วยอืมทำไม่ได้ค่ะ อันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ